แรกๆมัน
นั้นเนี่ยมันหนักมาก
บุกเบิก
ครับบุกเบิก
ค่ะ
เป็นโมเดล
อันไหนก็ถูกซักจน จนเหนื่อย
ตัวอย่างก็มีที่โรงพยาบาลตำรวจนะที่
ตำรวจเนี่ยก็ไปคุยกับมอเนี่ย
เนี่ยตำรวจว่าเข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 าทำยังไงถึงโรงพยาบาลตำรวจเขาเขาตอบแทนกันยังไง
คือต้องไปต้องคุยเรื่องลึกคือเรื่องค่าตอบแทนต้องคุยเรื่องลึกว่าหนึ่งตำรวจนี่กับ ไอ้ของ
มอสยาม
มอสยามอมรเป็นไงแล้วคุยกับไอ้อมร
ครับ
คุยเรียบร้อยดีเสร็จแล้วก็ดูสองสามสิ่งแล้วก็เอา ว่ามันจะเป็นยังไงเพราะอาจารย์ที่อาจารย์อาจารย์จะสอนหนังสือมันต้องมีรายได้อะประการที่สองมันต้องมี
อืมค่ะ
willing
ค่ะ
มันบอกมันถ้าเกิดเราบังคับนะเฮ้ยพี่ผมมาผมมารักษาคนไข้ผมไม่ได้มาสอนหนังสือนะแต่ถ้าเกิดเราว่าเฮ้ยมันจะมีค่าตอบแทนแบบนี้มาอยู่จะใช้เวลาช่วงไหนตรวจโรคด้วยสอนหนังสือด้วยถ้าคุณดูได้เหมาะสมอยู่ก็ต้องรับไป ก็คือถ้าเกิดเราไปชิงก่อนเราบอกไม่ได้ว่าไอ้ เกษตร ศิลปากรราชภัฏจะเอาเมื่อไหร่เราก็ไปชิงก่อนใช่ไหมถ้าเกิดเรามีโอกาสได้เพราะ
ค่ะ
ที่ราชภัฏเนี่ยเพียงแต่มีความคิดยังไม่กว้างเริ่มแรกเปิดพยาบาลผมก็เป็นผู้ทรงคุณวุฒิของคณะพยาบาล